ตอนนี้ก็นี่แหละครับ ชาวบ้านก็เห็นพฤติกรรมนะครับ แล้วก็เห็นสันดานที่ชัดเจนนะครับ ของคนคนหนึ่งนะครับเนาะ คนที่เขาเคยช่วยเหลือมา เขาไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้นะครับเนาะ เขาก็บอกว่าเขาโง่เนาะ ที่มายืนในจุดนี้นะครับ เสียดายเวลา เสียดายแรงนะครับ ที่ปกป้องคนผิด ถึงกับเอ่ยปากนะครับ พี่น้อง FC ถึงกับเอ่ยปากนะครับ แม้นเขาจะอยู่คนละฝั่ง แต่ฝั่งนั้นก็ไม่เคยไปใส่ร้ายเขา ไม่เคยแจ้งไปร้องเรียนเขาเรื่องที่ดงที่ดิน แต่นะครับ คนที่เคยช่วยเหลือกัน แต่กลับอะไรครับ แต่กลับให้คนอื่นมาร้องเรียนเพื่อความสะใจ นี่แหละครับ มันบ่งบอกถึงอะไรครับ บ่งบอกถึงนิสัยและก็สันดานครับ ไม่ยอมโดนคนเดียว ถ้ากูโดน คนอื่นก็จะโดนด้วย มึงไม่ต้องมาพูดถึงกู ถ้ามึงพูดถึงกู กูจะร้องเรียนมึง แบบนี้ไง แต่ไม่คิดไงครับ คนที่ช่วยเหลือ เห็นไหมครับ สังเกตแต่ละคน พี่โจอี้สวัสดีครับนะ ตอบแทนพระคุณมาเมื่อ อ๋อ ครับ มันเป็นแบบนั้น แต่ละคนนะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับนะ ตอนนี้ก็มันแตกแยกกันหมดแล้ว เพราะอีนี่ไม่เอาใครอยู่แล้ว มีหนำซ้ำนะครับ ยังออกมาพูดว่าอะไรครับ เขาเห็นแก่ของ เขาเห็นแก่เงิน เห็นแต่ผลประโยชน์ การที่เข้ามาหามัน มันพูดแบบนี้นะ มันคิดแบบนี้ไง สิ่งที่ทำให้เขาเจ็บอกเจ็บใจ ขนาดมาม่า 5 บาทมันยังพูดเลย นี่แหละครับพี่น้อง FC ในตอนนี้ เพราะอะไรครับ หลงผิด หน้ามืดตามัว หน้ามืดตามัวทีนี้ไปเข้าข้างมัน แต่พวกคุณมีอคติกับฝั่งนี้ ทำไมคุณไม่แยกแยะ ผมบอกแล้วครับ ไม่ต้องรอชาติหน้า มันชาตินี้ เป็นเพราะใครครับ เป็นเพราะอีเวรนี่ไงทีนี้ มันไม่ได้เกิดจากใครทั้งนั้น เกิดจากอีเวรนี่ มันเห็นใครดีสักคน ไม่เห็นใครดีสักคนครับ แม้กระทั่งพ่อแม่มัน ขนาดผัวมันที่เซิงกันมา 18-19 ปี มันยังไม่ให้เกียรติเลย มันยังเลิกได้ นับภาษาอะไรกับ FC ครับ ต้องมองตัวนี้ให้มันขาดครับ ตีโจทย์ให้มันแตกนะครับนะ คนเรานะ เราต้องพูดตามเหตุตามผลมัน นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายหรอกครับ มองแค่จุดสองจุดนี้ก็รู้แล้ว ถ้าคนเรามีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ต่อ FC แสดงความบริสุทธิ์ใจมาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาค ถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจหนึ่ง เปิดมาเลย ยอดมันได้เท่าไหร่วะ มาชี้แจง แล้วไม่มีใครพูดอะไรให้คุณเลย ขึ้นเขาก็บอกว่าไม่ได้ขึ้น โกหกทำไมครับ ไม่หลับก็บอกให้หลับ มันหลายประเด็นครับ จะเป็นพยงพยานให้เขากลับลำหมดที่นี้ แล้วก็อะไรครับ ทำไมไม่ไปตามหาตุ๊กตา ยายบอกว่าไม่ให้ไป ตอนนี้มึงฟังความแม่มึงไหมล่ะ นี่แหละครับ คือการแก้ตัวการแถของเขา ใช่ไหมพี่มิตร <coughs> สงสัยเยอะเนาะ ไว้ บ่แม่นธรรมดาแล้ว คิดเบิ่งเอา ขนาดคนในหมู่บ้านเขายังพูดเลยพี่ เขายังพูดเลย เขาว่าจะไปนั่งรอเอาอะไร เขาคือว่า เอ้า คือกินข้าวแซ่บนอนหลับ เขาว่า คือนั่งได้ คือกินข้าวแซ่บนอนหลับ ตุ๊กตาหายปานนั้น มันสิไปนั่งเอาหยัง เขาว่า โอ้ สรุปแล้วรอนั่งเอาเงินบริจาคจริงหรือเปล่า อ๋อ รออะไร รอยอดเข้าบัญชี รอฟังเสียงโทรศัพท์ อ๋อ เห็นแก่เงินว่างั้นเถอะ จริงหรือเปล่า แต่คุณไม่ได้สนใจว่า เออ ตุ๊กตาของกูจะเป็นยังไง เป็นหน้าที่ของคนอื่น แต่ไม่ใช่หน้าที่ของกู หน้าที่ของกูคือผสมพันธุ์เซิงกัน สืบพันธุ์แล้วก็ตายแบบนี้ใช่ไหม โอ้ย ตายแล้วชีวิต มันเป็นแบบนั้นนะครับ นี่แหละครับ เราต้องมองในจุดนี้ ตีโจทย์ให้มันแตก อย่าเอาคติครับ แล้วทำไมผมถึงมีจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้ เราเป็นคนในพื้นที่ เราย่อมรู้ว่าอะไรคืออะไร มหกรรมในการตอ มหกรรมในการตอแหล มันไม่เป็นจริงอย่างที่มันพูด FC หน้าโง่ก็ไปเชื่อมัน FC หน้าโง่ก็ไปเชื่อมันทีนี้ เห็นไหมครับ บาปกรรมเวรนี้ บ้านแตกสาแหรกขาด มันเวรกรรมดั่งคำสาบานครับ ไปสาบานอะไรไว้ ก็ต้องรับสิ่งนั้นนะครับ เอา นะครับ เวรกรรมสิ่งที่ตัวเองทำ คนอื่นไม่รู้ก็เทวดาฟ้าดินรู้อยู่แล้ว ตอนนี้มีความสุขไหมครับ มีแต่ความทุกข์อกทุกข์ใจ มีแต่ความทุกข์อกทุกข์ใจนะครับ ไม่มีความสุข นะครับ หาเงินมาเท่าไหร่ก็อะไรครับทีนี้ ขึ้นเพียงหัวลงเพียงตีน เนรคุณพ่อแม่ ด่าพ่อแม่ ด่าบุพการีของตัวเอง เห็นไหมครับ มีแต่รายจ่ายรายเสีย บักทุนวยก็มาเอาเงิน ซื้อที่ดิน ที่ดินก็หาย เป็นคดีอีก เป็นโทษอีกทีนี้ เผลอๆ จะได้เข้าคุกอีกบัดนี้ แล้วกูจะรอดูหนังหน้า ถ้าอีนี่เข้าคุก ใครจะไปส่งข้าวส่งน้ำให้มัน ไอ้คนที่ว่าอยู่ข้างไข่ข้างแคม อีเศษฝรั่ง หรือบักขายข้าวแกง หรือแต่ละตัว บักใดอีใดจะมาส่งข้าวให้มัน กูคอเป็นประกันเลย เอาคอเป็นประกันเลยล่ะว่ามันสิมาจักเทื่อ เทื่อหนึ่งก็จัดเลย บ่มาเลย แล้วมันจะพ้นพ่อแม่ไหม ไม่มี มันไม่มีหรอก มันไม่มีใครดีเท่ากับพ่อกับแม่หรอก เดี๋ยววันนั้นน้ำตามึงเช็ดหัวเข่าแน่นอน ถ้ามึงเกิดอุบัติเหตุหรืออะไร หนึ่งคนที่วิ่งคือพ่อแม่มึง มึงทิ้งมึงไม่ได้ แต่มึงทิ้งพ่อแม่ได้ อีสันดานหมา มันเป็นนี่ล่ะ คิดเลย ถ้ากูพูดเว้าผิดเนี่ย เตะปากกูโลด ถ้ากูเว้าผิดเตะปากกูโลดไป วันนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีหรอก ไม่มี เขาเลียแคมเพราะอะไรครับ หนึ่ง มันมีผลประโยชน์อยู่แล้ว มีผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวมึงน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอน ในเมื่อถึงวันนั้นมันสายเกินไปแล้ว มึงจะร้องไห้เป็นสายเลือด มันก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ มึงก็ต้องชดใช้กรรมของมึงไป คิดว่าลูกมึงนี่นะ มึงเลี้ยงมาแล้ว มึงบอกว่าลูกมึงต้องเลี้ยงมึงแน่นอน ฮะ เอ้า เจ้าก็เลียอยู่บ่แม่นติ เอาแต่รูปผู้สาวมาขึ้น บ่ได้เลีย บ่ได้ซีมเบิ่งติ <laughs> มันสิบ่น่องปลาทูเค็มจักหน่อยติ ทั้งแหล่ทั้งดำ หีมันมีปัญหาแน่ <laughs> โอ้ย นะครับเนาะ ปลาร้าน่ะชิดซ้ายเลยแหล้ว นะ เจ้าบ่ได้ขอซีมเบิ่งบ่พี่เก่า ก็เอารูปผู้สาวมาขึ้นอยู่เรื่อยเนี่ย บ่ได้ถามเลยติ หยวก หยวกเค็มไหม ของเค็มไหม ขอชิมหน่อยสิ ก็ว่าซั่นเลยนะ แม่นบ่พี่กวาง <laughs> เอารูปผู้สาวขึ้นหน้าปกกูมื้อกูเว็นนั่นน่ะ หน้าบ่หลังเอารูปผู้สาวขึ้นแหม <laughs> โอ้ย ตายแล้วชีวิตทีนี้